สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผม ครั้งนี้จะเป็นการรีวิวน้ำหอมแบบ Niche Perfume นะ ครั้งแรกของผมเลยครับ กับน้ำหอมที่มีชื่อว่า Creed Aventus ครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงตัวน้ำหอม Creed Aventus เนี่ยผมคิดว่าการเล่าประวัติของบ้านน้ำหอมอย่าง House of Creed เนี่ยถือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าถือเป็นบ้านที่ผลิตน้ำหอมมาอย่างยาวนานนะเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับซึ่งถือว่ายาวนานมากๆแล้วนะปัจจุบันนี้ก็อยู่ได้มาประมาณ สองร้อยหกสิบ ปีแล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหากย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้ว House of Creed เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นผู้ที่ผลิตเสื้อผ้าขายนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ได้เริ่มต้นมาผลิตน้ำหอมเนี่ยเพื่อไปลดกลิ่นของถุงมือหนังนะให้กับพระเจ้าจอร์จที่สามนะครับหรือ King George ที่สามนะครับเนื่องจากว่าการขี่ม้าหรือว่าการทรงม้าเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ถุงมือหนังเสมอนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยกลิ่นมันอาจจะแบบไม่ได้ชวนให้ดมขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการผลิตน้ำหอมที่ไปช่วยดับกลิ่นหรือไปช่วยทำให้แบบกลิ่นมันยังคงความหอมได้อยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ Creed เนี่ยอยากจะผลิตเพื่อถวายนะครับจึงกลายเป็นน้ำหอมขวดแรกและกลิ่นแรกของบ้าน Creed นะครับนั่นก็คือ Royal English Leather นะครับผมหรือว่ากลิ่นที่เป็นเครื่องหนังของประเทศอังกฤษนะครับหลังจากที่ได้เริ่มต้นผลิตน้ำหอมนะตัวแบรนด์เนี่ยก็เริ่มหันมาผลิตน้ำหอมแบบจริงจังมากขึ้นแล้วก็ได้รับการตอบรับจากชนชั้นสูงค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับจนกลายเป็นว่า Creed เนี่ยเป็น House Brand เล็กๆที่ผลิตน้ำหอมให้กับราชวงศ์ใหญ่ๆในยุโรปนะหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยได้ยิน House of Creed มาก่อนเลยในยุคนั้นนะครับเพราะว่าถูกเก็บไว้เป็นความลับนะแล้วน้ำหอมเหล่านี้ก็ไม่ได้ส่งผ่านมาถึงสามัญชนทั่วๆไปแบบเราๆเลยครับจนเข้าสู่ยุค generation ที่หกครับของครอบครัว Creed นะ generation ที่หกเนี่ยนำโดยคุณโอโลวิเย่ครีดนะครับคุณโอโลวิเย่เนี่ยก็เริ่มต้นที่จะเอาน้ำหอม Creed เนี่ยออกมาวางขายเป็นแนว commercial มากขึ้นนะครับให้คนปกติทั่วๆไปหรือสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยสามารถหาซื้อน้ำหอม Creed ได้นะครับซึ่งปีที่เขาเริ่มต้นนำเอาน้ำหอม Creed เนี่ยออกมาวางขายแบบ commercial มากขึ้นเป็นตลาดใหญ่มากขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับให้หลังประมาณ สิบ ปีครับลูกชายของคุณโอลิเวียครีดเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมกับบริษัทนั่นก็คือคุณเออร์วินครีดนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้ Creed เนี่ยได้ส่งผ่านเปลี่ยนมือไปแล้วแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนในตระกูล Creed นะส่งต่อกันมาแบบเจ็ดรุ่นแล้วแต่ว่าณปัจจุบันครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยก็ได้เปลี่ยนมือคนที่เป็นผู้นำของบริษัทไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ตาม Creed ก็ยังคงเป็น Creed อยู่เนอะก็ยังถือว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานและถือเป็นน้ำหอมที่ผลิตโดยคนในตระกูลตระกูลเดียวเนี่ยมา สองร้อย กว่าปีแล้วสำหรับ Creed เนี่ยถือเป็น niche perfume นะครับเพราะว่าตัวแบรนด์เนี่ยผลิตเฉพาะน้ำหอมอย่างเดียวเนอะก็คือไม่ได้ผลิตเสื้อผ้ามาก่อนไม่ได้เรียกว่า designer brand นะครับผลิตเฉพาะน้ำหอมมาอย่างยาวนานมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกสไตล์นี้หรือลักษณะของน้ำหอมประเภทนี้ว่า niche perfume นะครับผมตัว Creed เองเนี่ยโฆษณาไว้ว่าเขาเนี่ย มีวิธีการในการดึงเอาน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจากวัตถุดิบต่างๆโดยวิธีการ infusion นะครับ infusion เนี่ยถือเป็นกระบวนการจากอดีตและมีมายาวนานกว่า สี่พัน ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่า Creed จริงๆเนี่ยใช้วิธีการแบบ infusion จริง ๆ หรือเปล่านะเพราะยังไม่เคยไปดูโรงงานนะครับ อันนี้เชื่อถือไว้ก่อนแล้วกันว่านี่คือวิธีการในการผลิตที่ยังคงต้นแบบและรูปแบบแบบฉบับเดิมไว้อยู่นะครับนั่นคือวิธีการแบบ infusion นะ สำหรับตัวน้ำหอมครับที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ Creed นะตั้งแต่มีการผลิตออกวางขายจนถึงปัจจุบันครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวเจ้า Creed Aventus ตัวนี้ครับคือเจ้า Creed Aventus เนี่ยถือเป็นน้ำหอมที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ขายดีตลอดกาลมากๆนะครับมาดูที่ชื่อกันก่อนครับเจ้า Creed Aventus เนี่ยมี สองคำนะที่คุณต้องรู้ก็คือตัว A หรือ R นะครับแล้วก็ตัว Aventus นะครับ A หรือ R เนี่ยก็มีความหมายว่ามาจากนะครับส่วน Aventus เนี่ยมีความหมายว่าลมนะครับทั้งสองอันรวมกันก็คือมาจากลมนะซึ่งถือว่าเป็นน้ำหอมที่มีคอนเซปต์ในการผลิตที่น่าสนใจมากๆเนื่องจากว่าตัวน้ำหอมเนี่ยผลิตมาโดยอิงเอาคอนเซปต์ของบุคคลหนึ่งท่านครับที่เป็นคนสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์เนี่ยเอามาเล่าต่อในรูปแบบน้ำหอมนะครับนั่นก็คือนโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับตัวน้ำหอมเนี่ยมีกลิ่นและมีลักษณะเด่นหลายๆประการนะที่ผมคิดว่าเจ้าเนี่ยมีความ signature ค่อนข้างสูงเดี๋ยวมาดู top note middle note แล้วก็ base note กันดีกว่านะสำหรับ top note เลยเนี่ยก็ถือว่ามีความ fruity ค่อนข้างสูงนะคือจริงๆ Aventus เนี่ยมีความ fruity ที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับเริ่มต้นด้วยสับปะรดแอปเปิลมะกรูดแล้วก็ตัว blackcurrant นะครับกลิ่นที่ dominate ได้เยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นสับปะรดนะครับซึ่งคนปรุงเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบกลิ่นสับปะรดเป็นพิเศษนะครับแต่ความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าเป็นการ blend ของแอปเปิลกับสับปะรดที่ดีมากๆนะครับใครอยากดมกลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจนของตัว top note มากเป็นพิเศษเนี่ยผมแนะนำให้ไปลองดมตัวที่เป็น Aventus Cologne นะครับตัวนี้ก็จะให้กลิ่นของ top note ที่ค่อนข้างชัดมากๆนะนั่นก็คือแบบมีสับปะรดและแอปเปิลแบบเข้าคู่กันได้อย่างดีเลยครับตัว middle note ครับ middle note ก็จะมีความ floral ขึ้นมาอีกนิดนึงมีมะลิมีกุหลาบนะครับ แล้วก็ตัดด้วยพิมเสนแล้วก็ไม้ birch นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัว middle note ถือว่า blend ออกมาได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีกลิ่นใดโดดเป็นพิเศษออกมานะครับ ถือว่าค่อยๆ เปล่งประกายออกมาหลังจากที่ตัวกลิ่น top note หายไปนะครับผม base note เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีกลิ่นความแบบ musk มี oakmoss แล้วก็มีตัว ambergris รวมไปถึงตัววานิลา เอาจริงตัวกลิ่นทั้งหมดที่ blend ออกมาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะสำหรับ Aventus นะในมุมมองผมนะถ้าคิดเป็นบุคคลนะผมเชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ขี้เล่นหน่อยๆ แต่ว่ามีความสุขุมนุ่มลึกอยู่ในตัวค่อนข้างสูงนะครับผมถือว่าตัว Aventus เนี่ยเป็นน้ำหอมที่กลิ่นดีมากๆ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องขอชื่นชมคนปรุงนะครับซึ่งคนปรุงเนี่ยมีชื่อว่าชองคริสตอฟเฮโรนะครับร่วมมือกับโอลิวิเย่และเออร์วินครีดนะครับในการผลิตตัวน้ำหอมตัวนี้ขึ้นมานะชองคริสตอฟเนี่ยถือเป็นคนที่หลงไหลในตัวสับปะรดมากๆนะครับเพราะว่าอาจารย์เขาเนี่ยก็เป็นคนที่หลงไหลในตัวสับปะรดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแบบกลิ่นสับปะรดเลยออกมาอยู่ในน้ำหอมตัว Aventus ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะ เดี๋ยวมาดูตัวกล่องกันครับ กล่องเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้นะ พร้อมลายที่แบบคล้ายๆลายหนังนะครับผม ตัวฟอนต์ก็จะเป็นสีเงินนะครับ พร้อมด้วยโลโก้ Aventus แบบนี้ เปิดมาครับ ก็จะเห็นสิ่งหนึ่งคือกระดาษครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณจอห์นเฮนรี่ครีดครับ ก็ถือเป็นคนที่ก่อตั้งนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็น generation ที่ หก ก็คือคุณโอลิเวียครีดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นกระดาษที่มีรูปของทั้งสองท่านอยู่นะ แผ่นที่สองเนี่ยก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้ครับ อันนี้บอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของ Creed นะ ก็จะเป็นใบแบบนี้นะครับ หลังจากตัวสองใบนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำหอมและอยู่ด้านในนะครับ ก็จะเปิดมาเป็นแบบนี้ แกะออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวน้ำหอมอยู่นี่สำหรับ Creed เนี่ยก็เป็นน้ำหอม niche ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยผมคิดว่าถ้ายังไม่เคยลองน้ำหอม niche เลยเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะ เดี๋ยวมาพูดถึง pros and cons กันหน่อยนะครับสำหรับข้อดีนะครับของตัวน้ำหอม Creed เนี่ยมีอะไรบ้างคือ หนึ่ง เป็นกลิ่นที่แบบเอกลักษณ์มากๆ กลิ่นหนึ่งบนโลกเลยละกันนะ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าตัว Aventus เนี่ยขายดีมากๆนะครับเราถือเป็นน้ำหอมที่ขายดีที่สุดของแบรนด์นะครับ เจ้าตัวนี้เลยเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ หลายๆคนก็รู้สึกว่ากลิ่นน้ำหอมอันนี้ถือเป็นกลิ่นที่เหมาะกับผู้ชายมากๆเนอะนั่นคือข้อที่สองด้วยครับ ตัวน้ำหอมเนี่ยมีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์แล้วเนี่ยยังไม่พอครับ ยังเป็นน้ำหอมที่ได้รับคำชมเยอะที่สุดจากบรรดาสาวๆนะครับสำหรับกลิ่นนี้เนี่ยสาวๆค่อนข้างชอบมากๆนะเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่มีความสดชื่นอยู่ในตัว แล้วก็มีความนุ่มลึกในตอนปลายนะครับเอางี้คืออันนี้เป็นสองข้อที่ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอกับการซื้อเจ้า Creed Aventus นะครับเดี๋ยวมาดูข้อ สาม กันต่อครับ ข้อ สาม คือเป็นน้ำหอมที่สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์หมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวน้ำหอมเนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถใช้กลิ่นแรงมากๆในตอนเช้าได้เนอะเพราะว่ามันจะไปแบบทำร้ายคนอื่นเนอะแบบโหหนักมากๆเข้มมากๆใช้ตอนกลางวันแล้วมันก็จะดูหนักดูเข้มไปหมดนะครับยิ่งใครเดินทางโดยรถสาธารณะเนี่ยเราแบบขึ้นรถตู้ด้วยเนี่ยผมคิดว่ายิ่งหนักยิ่งยิ่งไม่ค่อยดีครับแต่ว่าสำหรับตัว Creed Aventus เนี่ยคือสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืน อันนี้เหมาะกับซัมเมอร์บ้านเรามากๆนะสำหรับ Creed Aventus มาดูข้อสังเกตกันบ้างครับข้อสังเกตของ Creed Aventus ผมคิดว่าก่อนจะซื้อเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจกับ สาม ข้อนี้ก่อน ข้อแรกเลยคือมันแพงครับมาถึงมันค่อนข้างราคาสูงนะสำหรับ Creed Aventus อาจจะต้องคิดนิดนึงว่าว่าคุณพร้อมที่จะ spend กับมันหรือเปล่าเพราะว่าคร่าวๆครับสำหรับตัว หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้นะมีราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่อนข้างราคาสูงเลยแหละถ้าเกิดคุณคิดว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งนะครับการ spend หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สักเท่าไหร่นะแล้วถ้าเกิดคุณมีงบมากพอครับผมคิดว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเนี่ยถือว่าคุณได้ของที่คุ้มค่ามากๆเลยละกัน ข้อ สอง อันนี้ผมไม่สามารถเคลมได้เพราะว่าผมไม่ได้มีปีลึกนะ แต่ว่าข้อสองเนี่ยมีหลายคนครับหรือหลากหลายท่านเนี่ยบอกกันว่า Creed Aventus แต่ละปีหรือแต่ละ batch เนี่ยกลิ่นไม่เหมือนกัน บางปีเนี่ยจะมีกลิ่นบางอย่างที่หายไป บางปีก็แบบ smoky กว่า บางปีก็แบบติดทนไม่นานเท่า แต่ละปีเนี่ยก็จะเป็น batch และกลิ่นที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับอันนี้ที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนก็น่าจะบอกเสียงเดียวกันครับว่ามันไม่หอมเท่ากับปีลึกๆ หรือปีแบบ สอง องพันสิบหก สองพันสิบสาม อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าตอนนี้ที่ดมอยู่ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยถือว่าหอมมากทีเดียวนะ ข้อที่ สาม ครับ คือมันขายดีมากขายดีแบบดีมากๆ จนรู้สึกว่ามันไม่ niche อีกต่อไป หมายถึงว่า Creed Aventus เนี่ยมีแต่คนไปซื้อนะกลายเป็นน้ำหอมที่มีการโคลนหรือมีการทำเลียนแบบกลิ่นของ Creed Aventus ค่อนข้างเยอะนะครับ มีหลากหลายแบรนด์มาก ๆ เลยที่พยายามทำให้ใกล้เคียง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลาย ๆ คนที่เล่นน้ำหอมครับก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบสำหรับ Creed Aventus เนี่ยมันจะเริ่มไม่ niche แล้ว เพราะว่ามีตัวโคลนออกมาเยอะเกินไปแล้วสำหรับตัวผมแล้วเนี่ย Creed ก็ยังคือ Creed เนาะหมายถึงว่าดมตอนแรกแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบก็คือ Creed อะครับ มันก็ยังแตกต่างกับตัวอื่นนะ เพราะว่าเขา blend ได้ค่อนข้างดีแล้วใช้ natural ingredient เยอะนะครับ ผมเชื่อว่ายิ่งบ่มไปสักพัก หก เดือนปีนึง ผมเชื่อว่าน้ำหอมขวดนี้ก็จะหอมขึ้นเรื่อยๆละกัน สำหรับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสำหรับตัวผมเองที่ได้ test มาเนี่ยก็ติดทนประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ติดทนถึง สิบสอง หรือบางท่านอาจจะเคยบอกว่ามันติดทนนานจนถึงแบบ สิบหก ชั่วโมงเลยก็มีแต่ว่าสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมคิดว่าติดทนประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง แต่บอกไว้ก่อนครับว่าการติดทนนานมาแล้วแต่ activity คนแล้วก็อุณหภูมิของร่างกายของแต่ละคนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราแบบอย่า take it serious ขนาดนั้นละกันสำหรับผมแล้วผมเชื่อว่า Creed Aventus เนี่ยถือเป็นน้ำหอมที่ทุกท่านควรไปลองดมก่อนนะ มีหลากหลายดีไซเนอร์แบรนด์ครับที่ออกกลิ่นมาใกล้เคียงกับ Creed Aventus แต่ว่าด้วยความที่ตัว Aventus เองเนี่ยใช้วัตถุดิบที่แบบธรรมชาติหรือ natural ingredient ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวน้ำหอม blend ออกมาได้อย่างแบบดีเยี่ยม แล้วก็มีความนุ่มมีความละมุนค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อยๆซึมออกมาครับ หมายถึงว่าแต่ละช่วงแต่ละโน้ตเนี่ยค่อนข้าง blend ออกมาได้ดีนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถือเป็นน้ำหอมที่ไม่ว่าใครฉีดก็เชื่อว่าสาวๆ ก็จะ compliment คุณนะหรือให้คำชื่นชมนะ สุดท้ายครับ ท้ายสุดเลยคือน้ำหอมเนี่ยเป็นเรื่องปัจเจกมากๆนะ ผมเชื่อว่าแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกัน ยังไงทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับว่าคุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Aventus เพราะว่าผมเชื่อว่ามีผลดีต่อคนที่เข้ามาฟังนะครับ แล้วก็เลื่อนไหลลงไปที่คอมเมนต์ด้านล่างนะว่าแบบควรซื้อหรือไม่ควรซื้อดีหรือยังไงดีนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ ผมแนะนำว่าลองหาขวดแบ่งก่อนเริ่มต้นง่ายๆครับ เอามาลองใช้ดูครับ เอามาลองบนผิวเราเองจริง ๆ ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจกับมันไปเรื่อยๆครับว่าแบบกลิ่นเนี้ยเราชอบหรือเปล่า แล้วเราสามารถอยู่กับมันได้ทั้งวันหรือเปล่านะสำหรับ Final Conclusion ผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเจ้า Creed Aventus ตัวนี้ครับ ควรมีติดตู้ไว้สักขวดละกัน รู้สึกได้ว่าเป็นกลิ่นที่ฉีดด้วยตัวเองเพียวๆก็ได้ แล้วเป็นกลิ่นที่สามารถฉีดเป็น base เรา on top อะไรได้สนุกเหมือนกันนะครับ จบไปแล้วครับ สำหรับการรีวิวน้ำหอมเจ้า Creed Aventus ตัวนี้ หวังว่ารีวิวครั้งนี้จะช่วยทำให้คุณตัดสินใจในการซื้อ Creed Aventus ให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ฝากกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ ว่าแบบคุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Creed Aventus นะผมจริงๆอยากอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ